นี่คือโน้ตรีวิวสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า HTN เก้าสิบเก้า ที่แปลเป็นภาษาไทย ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Review ศูนย์รวมรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารล้ำยุค วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรีวิวของ สองพันยี่สิบห้า HTN เก้าสิบเก้า หนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี ซึ่งได้รับการพัฒนาให้มีความเร็ว ความแม่นยำและความสามารถรอบด้านเหนือชั้นในระดับยุทธศาสตร์ HTN เก้าสิบเก้า ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธทั่วไปแต่มันเป็นระบบอัจฉริยะที่ฝัง เอ ไอ เข้ามาอย่างเต็มรูปแบบทำให้มันสามารถตรวจจับเปลี่ยนเส้นทางและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาวะสนามรบที่ซับซ้อนมันสามารถทำความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิกที่มากกว่าแมคเจ็ดซึ่งแทบไม่มีระบบป้องกันใดรับมือได้ทันระบบขับเคลื่อนของ HTN เก้าสิบเก้า ใช้เทคโนโลยีไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างเทอร์โบแรมเจ็ตและระบบเร่งความเร็วพิเศษทำให้สามารถเดินทางในระยะไกลได้โดยไม่สูญเสียการควบคุมขณะเดียวกันยังสามารถรักษาความเร็วสูงอย่างต่อเนื่องได้ในด้านนะคะองค์การพรางตัว HTN เก้าสิบเก้า ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างลดการสะท้อนเรดาร์และใช้วัสดุดูดซับคลื่นความร้อนทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยระบบเรดาร์หรืออินฟราเรดทั่วไป รูปทรงเพรียวบางมาพร้อมกับปีกทรงปรับได้ทำให้เสถียรและควบคุมทิศทางได้แม่นยำแม้ในความเร็วสูง ระบบนำวิถีของขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้การผสมผสานระหว่างระบบนำทางเฉื่อย ไอ เอ็น เอส ระบบ จี พี เอส ระบบตรวจจับภูมิประเทศและ เอ ไอ ที่สามารถคำนวณข้อมูลแบบเรียลไทม์ส่งผลให้มีค่าความคลาดเคลื่อนต่ำมากและสามารถโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลจากหลายแหล่งพร้อมกันสำหรับด้านหัวรบ HTN เก้าสิบเก้า รองรับทั้งแบบระเบิดแรงสูงทั่วไประเบิดแม่เหล็กไฟฟ้าและแม้กระทั่งหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กตัวเรือนของหัวรบถูกออกแบบให้ถอดเปลี่ยนหรือปรับแต่งได้ทำให้สามารถใช้งานในหลายสถานการณ์ทั้งเชิงรับและเชิงรุกอีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการยิงจากหลากหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นจากฐานยิงบนบกระบบแนวตั้งจากเรือหรือยิงจากเครื่องบินทำให้มีความยืดหยุ่นและตอบสนองได้รวดเร็วภายในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีจากสถานะ standby ระบบคอมพิวเตอร์บนขีปนาวุธ HTN เก้าสิบเก้า ใช้ชิป เอ ไอ ขั้นสูงที่สามารถประมวลผลและตัดสินใจอัตโนมัติในระหว่างการบินเช่นเปลี่ยนเป้าหมายปรับระดับความสูงหรือหลบหลีกระบบต่อต้านทางอากาศแบบทันทีโดยไม่ต้องพึ่งพาการควบคุมจากภาคพื้นดินหน้าจอควบคุมและแดชบอร์ดของระบบยิงถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ทรงพลังโดยมีข้อมูลจากดาวเทียมสภาพอากาศและระบบจำลองเส้นทางทำให้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมหรือวางแผนการยิงได้อย่างมั่นใจและแม่นยำระยะยิงสูงสุดของ HTN เก้าสิบเก้า มากกว่า สอง พันสองร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ในระดับยุทธศาสตร์ ทั้งยังทนทานต่อการโจมตีด้วยสัญญาณรบกวนหรือสัญญาณปลอมจากฝ่ายตรงข้ามการบำรุงรักษาก็ง่ายดายเพราะถูกออกแบบให้เปลี่ยนชิ้นส่วนแบบโมดูลาร์ ทั้งยังมีระบบตรวจสอบสถานะที่สามารถแจ้งเตือนล่วงหน้าหากพบการสึกหรอหรือความผิดปกติ ลดความเสี่ยงในการใช้งานและเพิ่มความพร้อมของอาวุธในระดับสากล HTN เก้าสิบเก้า กลายเป็นเป้าหมายของหลายประเทศที่ต้องการยกระดับระบบป้องกันตนเอง และคาดว่าในรุ่นส่งออกอาจสร้างผลกระทบต่อดุลอำนาจในภูมิภาค แม้ว่ารูปลักษณ์อาจไม่สำคัญในสนามรบ แต่ดีไซน์สีดำกราไฟต์และรูปทรงเฉียบคมของ HTN เก้าสิบเก้า ก็สะท้อนถึงการออกแบบที่ล้ำสมัยและมุ่งเน้นประสิทธิภาพในทุกมิติ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า HTN